หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีจ้าสุขุสุคนจ้า มาจ้าพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวกับยายย่าคือเก่าจ้าพี่น้อง ย่าย่าได้ต้มมาม่าเกาหลีจ้าพี่น้องต้มมาม่าหน้าชีสเนาะจ้าเนาะกับไข่ดาวจ้าพี่น้อง มามาจ้าพี่น้องมาแซ่บแซ่บน้ำกันจ้า ขออนุญาตลงมือเลยนะจ้าพี่น้อง ว้าพี่น้องชีสเยิ้มๆเลยจ้าพี่น้อง ย่าย่าต้มมาม่าใส่ใส่ไอ้ชีสจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องมาแซ่บๆน้ำย่าย่าจ้าพี่น้อง อืม อืม แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง เลิศเลิศจ้า <laughs> มาเด้อจ้ามากินน้ำกันจ้าพี่น้อง ย่าย่าเอาชีสใส่น้ำจ้าพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยมเลยจ้าพี่น้อง ไข่จ้าพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บจ้าพี่น้องมามามากินน้ำกันจ้าพี่น้อง ครั้งแรกของย่าย่าจ้าพี่น้อง ต้มมาม่าเกาหลี เห็นเด็กน้อยมันเว้ากันจ้าพี่น้องย่าย่าเลยก็เลยเอามาลองเบิ่งจ้า อืม ร้านเว้ากันจ้าพี่น้อง ต้มมาม่าเกาหลีแซ่บแซ่บเพิ่นว่า ย่าย่าก็เลยว่าว่าย่าย่าเอาไปลองเบิ่งก่อนนะจ้า อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บพี่ตัวละจ้าพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ เคลียร์พื้นที่ก่อนพี่น้อง อืม จ้าพี่น้องมื้อนี้ย่าย่าก็อิ่มแล้วจ้าพี่น้องย่าย่าเคลียร์พื้นที่แปลนจางปางจ้าพี่น้อง ย่าย่าก็ขอขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่ติดตามรับชมย่าย่าเนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ย่าย่านำในเด้อจ้าพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ย่าย่าเฮ็ดคลิปอีกต่อไปเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะหวัดดีค่ะ